ตาดา วันนี้โยดี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเช็คอินที่ตุรกีกันจ้าทุกคน เอาอะขอฉัน ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในเมืองกันนะจ๊ะทุกคนตอนนี้เรามาลงที่สนามบินเก่านะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน เราจะนั่งรถไฟเข้าเมืองจ้ะไปดูว่ามันยากง่ายแค่ไหน นี่นะคะ มาถึงเราจะมาเจอตู้นี่นะตาม metro แล้วก็ต้องมาซื้อบัตรนี้จ้ะที่จะใช้ได้ทั้งรถไฟรถรางนะจ๊ะแล้วก็รถเมล์ทุกคนนี่เราเป็นอิสตันบูล เป็นไงบ้างคะ มาถึงอิสตันบูลเป็นไงบ้าง ปวดหัวแต่ไม่ได้คือภาษาเขาฟังยากแล้วก็อ่านยากมากหาสถานีอะไรก็ยากเนาะบัตรก็ซื้อยาก และยิ่งสำคัญนะเราแบบมาถึงใช่ป่ะเราแบบว่าตั้งใจจะเข้าสถานีเงี้ยเรากำลังมองหา มันจะมีคนเดินเข้ามาหาเราเหมือนเขาเข้ามาช่วยเราอะมาช่วยความช่วยเหลืออะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ คือเขาตั้งใจจะแบบว่ามาแบบเอ้ยนี่ใช่ไม่ได้นะใช่ไม่ได้แล้วก็ให้เราพาเราไปเติมเงินเติมบัตรอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็จะมาเรียกของเงินจากเราประมาณนั้นนะคิดว่าเพราะว่าเหมือนแบบเขามาเข้ามาประชาตัวเนาะ เหมือนคนใจดีอ่ะ เหมือนคนไทยอะแบบเดินมาใจดีเออขอช่วยหน่อยอะไรเงี้ย จะไปไหนเราไม่ได้ขอความช่วยเหลือเขามาบอกเออต้องไปตรงนี้ตรงนั้นนึกว่าเขาจะไปกับเราสรุปไม่ใช่ เหมือนเขาตั้งใจจะมาชาร์จเงินจากเรานะโอ้ยปวดหัวมากเจอมาสองสถานีแล้ว เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปถึงที่พักจะเจออีกหรือเปล่าจ้า
The next train service to Halkalı.
เช็คอินเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมของเรานะจ๊ะเดี๋ยวคืนนี้พักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ไปลุยที่อิสตันบูลเต็มที่เลยจ้าว่าอิสตันบูลเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนโอเคจ้า อันนี้นะครับเป็นจานไก่ <laughs> มีทั้งแป้งทั้งข้าวทั้งไก่ทั้งเฟรนช์ฟราย <laughs> งงไปหมด อันนี้จานละ 250 นะคะ แล้วก็อันนี้เราสั่งเหมือนโดเนอร์มาจ้าแต่เป็นแป้งบางเป็นไส้ไก่เหมือนกันอันนี้ 150 บาท แล้วก็มีบัคลาวาของหวาน อันนี้ 150 จ้า ไข่คนที่เธอทำคนนอกไข่คนอ่ะ ฟิลลิ่งกะหล่ำปีขายดีว่ะ กะหล่ำปีขายดีว่ะ สวัสดี day 1จ้าไม่นับวันเดินทางนะจ้าวันนี้เป็น day 1 day แรกจากที่เราจะเริ่มเที่ยวกันที่อิสตันบูลจ้าทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ย่านที่เรียกว่าย่านที่เขาฮิตมากนะจ้าเวลาคนมาที่ตุรกีเนี่ยเมืองอิสตันบูลต้องมากันคือย่านทักซิมจะเขาเรียกทักซิมสแควร์ย่านนี้จะเป็นย่านช้อปปิ้งแล้วก็มีของกินมีร้านต่างๆ มากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าย่านนี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะที่น่า ติดตามจ้าทุกคนอ๋อจะบอกว่าการเดินทางที่นี่นะเดินทางง่าย ใช้บัตรที่เราซื้อเมื่อวานเนี่ยคือเราก็คือใช้บัตรนั้นนะขึ้นรถเมล์มาจากที่พักนะมาถึงตรงนี้เลยก็คือว่าจะบอกว่ามันที่นี่นะมันจะมีทั้งยุโรปฝั่งเก่ายุโรปฝั่งใหม่เมืองทักซิมสแควร์เออไม่ใช่เมือง ย่านทักซิมสแควร์เนี่ยจะเป็นย่านที่อยู่ในยุโรปฝั่งใหม่เลยจ้ะทุกคน ซึ่งเราพักที่ยุโรปฝั่งเก่า ยุโรปฝั่งเก่าเนี่ยก็จะมีพวก มัสยิดดังๆนะจ๊ะซึ่งเราจะไปเที่ยวกันพรุ่งนี้จ้าวันนี้เราขอมาเริ่มช้อปปิ้งแล้วก็มาดูเมืองดูความเจริญของยุโรปฝั่งใหม่ก่อนดีกว่าจ้าดูสิทุกคนนี่เลยอะไรก็ไม่รู้ต้องเป็นมัสยิดแน่ๆนอนที่นี่คือจะมีแต่มัสยิดให้เราถ่ายรูปนะจ๊ะไปดูกันว่าที่นี่จะอลังการแค่ไหนจ้าไป อันนี้ให้ทุกคนได้มาดูนะจ๊ะดูวิว รวมๆดูภาพรวมๆของยุโรปฝั่งใหม่จ้ะทุกคนก็จะ มีความแตกต่างกับฝั่งนู้นนิดนึงจะมีตึกราบ้านช่องสูงๆมากกว่ายุโรปฝั่งเก่านะจ๊ะทุกคน นี่เห็นไหมก็จะมี นู่นนี่นั่น คน โอ้โหเขาจะทำขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นของกิน นี่จ้า มาลองร้านต้นตำรับกันนะคะ ว่ายังไง มีปลาคลาว่าหลากหลายมาก ครับเลย เปิดเลย อันนี้เป็นพิทาชีโอวัต นี่เราก็โรยเข้าไปเลยครับ ว้าว <laughs> แล้วก็มี Honig
Honig หรือว่าน้ำเชื่อม
Honig เขาเขียนว่า Honig น้ำผึ้ง โรยไปเลย พอก่อนนะครับมาจะวางตัดขา ไหนดูความ น่ากินข้างในซิเป็นอย่างไร อันนี้คือคูนาฟ่านะชื่อเมนูคูนาฟ่าชีสอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นคูนาฟ่าแล้วก็ชีส ว้าว อันนั้นจะขายข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีอันนี้เลยที่เป็น ขนมปัง และถ้าเราเดินจากทักซิมสแควร์มาเรื่อยๆจะมาเจอกาลาตาทาวเวอร์จ้า ตรงนี้จะเป็นหอคอยนะจ๊ะทุกคนที่คนมาเช็คอินเยอะมาก ตรงนี้มันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่เป็นสีๆนะ แล้วก็ภาพข้างหลังเนี่ยจะเห็นเป็นตึกอันนี้จากกาลาตาทาวเวอร์ ซึ่งมันสามารถขึ้นไปชมวิวข้างบนได้ เราก็ไม่ได้ไปจ้า เราแค่มาถ่ายรูปเช็คอินเฉยๆ ตรงนี้ก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลยจ้าปลอแถวนี้มีคาเฟ่เยอะมากนะจ๊ะ
Kanlıca, Çubuklu, Paşabahçe, Beykoz,
ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรืออิมิโนนุยครับผมเราเนี่ยกำลังจะข้ามไม่ใช่เรียกว่าข้ามเรากำลังจะไปล่องเรือนะทุกคนที่เนี่ยเขาจะมีล่องเรือเที่ยวชมเขาเรียกว่าช่องแคบบอสฟอรัสทุกคนก็จะใช้เวลาชมทั้งหมดเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงกว่า มันจะได้เห็นทั้งสองฝั่งฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียยุโรปใหม่ด้วยแล้วก็ยุโรปเก่าแล้วทุกคนจะดูว่าประเทศนี้เป็นประเทศสองทวีปจริงไหมไปดูกันดีกว่าจ้า นี่จ้าทุกคนบอสฟอรัสทัวร์90 นาที250 Turkish lira อันนี้นะครับ ฮัลโหล ก็พูดเมื่อกี้แหละว่า เราได้มาแล้วครับทุกคนใบละ 250 ใช่ไหม มันเป็นยังไงราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากันหมด
ใช่เราก็มาเดินดู รถตำแหน่งที่เรือตำแหน่งที่เราชอบแล้วกัน ก็คนละ 250 Turkish lira จ้ะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่า ไปแล้วครับ ไปยังไงนะ ไป ลุยไปหาที่นั่งกัน เขาบอกว่า trick นี้ก็คือว่าให้เรานั่ง ทางซ้ายคือหันหน้าเข้าหัวเรือแล้วก็นั่งฝั่งซ้ายเราจะเห็นวิวที่สวยที่สุดนะครับเดี๋ยวไปจองที่กันดีกว่า นี่ข้างในเป็นยังไงไปดูข้างล่างก่อนก็ได้ครับ นี่ข้างล่างมีร้านค้าด้วย ขายของแล้วก็นั่งข้างในก็ได้ทุกคนนี่โล่งมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่า เราอยากนั่งชมวิวไป <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เรามาจองที่แล้วเรียบร้อย อันนี้คือจะเป็นเรือข้ามฟากนะทุกคนมีรถเข้ามาด้วยเหมือนคล้ายๆเกาะช้างบ้านเราถ้าเทียบแล้วนะ ก็คือว่าข้ามมาจากฝั่งเอเชียครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือกัน เป็นไงบ้างครับ1 ชั่วโมงครึ่งที่อยู่บนเรือ
ยาวนานเกินไป
เนาะมันยาวนานเกินไปนิดนึงแต่ว่าก็คือบรรยากาศดีมาก แต่ว่าพอสักพักนึงเนี่ยมันเริ่มเบื่อเพราะว่าซ้ายกับขวามันก็คล้ายๆกันนะ เป็นแบบบ้านมัสยิดเป็นบ้านเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือฝั่งเอเชียหรือว่าฝั่งยุโรปเนี่ยก็คือมันก็คล้ายๆกันจ้ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะ250 บาทไทยหรือ 250 Turkish ลีราเนี่ยก็คุ้มจ้าเสพบรรยากาศแล้วก็ได้รูปมาเยอะมากวิดีโอเยอะมากไม่รู้จะโพสไหนคือมันคล้ายกันหมดเลยจ้ะไปเราไปหาของอร่อยๆกินดีกว่าปิดท้ายคืนแรกในอิสตันบูล นี่นะครับเราจะมาชมวิวบนสะพาน กาลาตาบริดจ์นะครับแล้วก็จะมีนี่เลย hobby ต่างๆเขาจะชอบมาตกปลากันตรงนี้เยอะมากทุกคน แล้วเราก็มาดูพระอาทิตย์ตกจ้า นี่พระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็เมื่อกี้ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งกาลาตาทาวเวอร์ที่เราไปมาเมื่อเช้านะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็ลงไปข้างล่างเนี่ยไปหาของกินข้างล่างก็จะเป็นพวกขนมปังปลาร้านอาหารทะเลจะอยู่ตรงใต้สะพานนี้จ้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่วิวปังอลังเวอร์ สวัสดี day 2จ้าของการออกเที่ยวในอิสตันบูลจ้ะวันนี้นะจ๊ะเราจะพาทุกคนมาเที่ยว มัสยิดจ้ะทุกคนก็จะมีมัสยิดเยอะแยะมากในที่นี้มีทั้งมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียง วันนี้เราจะมามัสยิดสีน้ำเงินแล้วก็มัสยิดฮาชาโซเฟียที่เป็นแบบจุดที่คนเขาก็ต้องมากันนะจ๊ะทุกคน ก็วันนี้เราออกจากโรงแรมกินข้าวมาแล้วที่โรงแรมเรียบร้อย แล้วก็นั่งรถไฟอันนี้มาจ้าเป็นรถไฟในเมืองนะทุกคนค่ารถไฟก็ง่าย 27 Turkish ลีลาก็ประมาณ 27 บาทไทยนั่นแหละง่ายมาก แล้วก็แต่ตืดบัตรเข้ามาก็ได้เลย แล้วก็ตอนนี้เราจะมาโซนเขาเรียกว่าป้ายรถเรียกว่าสุลต่านจ้ะก็จะเป็นโซนของมัสยิดดังๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ก็คือว่าวันนี้อากาศดีแดดดีเหมือนที่ไทยมาอ่ะเดี๋ยวไปดูความยิ่งใหญ่กันดีกว่าจ้ามาเร็วนี่ นี่จ้า นี่นะบอกแล้วทุกคนที่เนี่ยเขาจะฮิตมากไอ้รถเข็นแดงๆแบบนี้ก็จะมีข้าวโพดฝักละ50ขนมปังอันนี้30 40มีนูเทลล่า ฮิตมากจ้ะไปเราไปเยี่ยมชมมัสยิดเริ่มแรกเราไปที่มัสยิดสีน้ำเงินจ้า นี่ทุกคนเขาเรียกว่า Blue Mosque นะก็คือมัสยิดสีน้ำเงิน เขาบอกว่าเป็นเพราะหลังคาของมันจ้ะที่ว่ามันออกแนวเป็นสีแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆนะแล้วก็จะเป็นนู่นอีกอันหนึ่งอยู่ทางนู้นทางนู้นเขาจะเรียกว่าฮายาโซเฟีย ไปเราไปเยี่ยมชมเริ่มแรกจากที่นี่กันดีกว่าจ้า ไม่เสียเงินนะจ๊ะไม่เสียค่าเข้าที่นี่อุ้ยที่ Blue Mosque ไม่เสียค่าเข้าจ้า
Я вам позже расскажу об этой мечети. Прекрасно.
สรุปว่าพวกเราชมกันแต่ภายนอกนะทุกคนไม่ได้เข้าไปชมข้างในเพราะว่าแถวยาวมากเห็นไหมทุกคนเห็นด้านหลังไหมนั่นคือแถวรอเข้าชมแล้วนี่ยาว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 ไปถึงนู่นเลยทุกคนเพราะว่าที่นี่มันเข้าฟรีจ้ามันก็เลยแถวยาวมากนะทุกคนแล้วก็เขาจะแยกโซนระหว่างคนที่จะเข้าไปเยี่ยมชมกับคนที่จะเข้าไปละหมาดทุกคนซึ่งละหมาดแต่แถวสั้นแต่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากโกงคนอื่นเขานะเราไม่ได้ตั้งใจจะไปละหมาดใช่ไหมจริงๆอ่ะก็จะมีฝรั่งอะไรอย่างนี้แหละหรือว่าพวกทัวร์เนี่ยก็พาลูกทัวร์เข้าทางละหมาดเพราะว่าแถวมันสั้นมากมันเข้าได้เลย แต่ว่าเราก็ถือว่าเราก็ตรงไปตรงมาแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเยี่ยมชมจากภายนอกก็สวยงามแล้วจ้ะบรรยากาศข้างนอกก็ดูดีถ่ายรูปสวยจ้าก็ถือว่าส่งใจไปข้างในไปเยี่ยมชมข้างในแล้วกันจ้า ทุกคนครับอันนี้จะอยู่หน้า Blue Mosque นะครับผมก็คือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นอักษรอียิปต์โบราณเขาบอกว่าอียิปต์เนี่ยส่งมาให้ทางกษัตริย์ที่เนี่ยสมัยก่อนเขาบอกว่ามากกว่า 3,500 ปีมาแล้วทุกคน อันนี้นะมันยิ่งใหญ่อลังการใหญ่โตมาก อันนี้ก็เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันจ้า เรากำลังจะเดินไป ฮาเกียโซเฟียนะครับทุกคนมันสมัยก่อนแรกเลยเนี่ยถูกสร้างเนี่ยเขาให้ ทำเป็นโบสถ์แล้วเราก็มีการ สงครามโดนยึดออกมาโดยชาวมุสลิมก็เลยกลายมาเป็นมัสยิดทุกคนประวัติมันยาวนานมากใครที่สนใจเรื่องนี้ไปอ่านประวัติของ ที่นี่นะจะบอกว่าเข้าชมแล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีมากเขาบอกว่าสมัยก่อนนู้นเลยยุคแรกเนี่ยมันเคยเป็น7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะทุกคนอันนี้ สวยงามยิ่งใหญ่มาก เดินมาคือหันหลังจาก Blue Mosque แล้วก็เดินตรงมาที่นี่เลยทุกคนยิ่งใหญ่มากไปดูกันดีกว่าจ้า ของฮาเยโซเฟียนะครับถ้าใครจะเข้าเนี่ย25 ยูโรต่อคนนะครับผมถ้าไม่งั้นเนี่ยก็แนะนำให้จองผ่านออนไลน์มาเราเนี่ยไม่ได้จองผ่านออนไลน์มาเราเลยมาต่อแถวรอจ้าแถวยาวเหมือนกันนะแค่ซื้อตั๋ว25 ยูโรก็คือแถวยาวแล้วทุกคนเราต้องไปต่อแถวเข้าข้างในอีกแล้วก็อันเนี้ยเขาบอกว่าต้องแต่งตัวให้เหมาะสมด้วยนะผู้หญิงเนี่ยต้องใส่กระโปรงยาวคลุมเข่าแล้วก็ต้องมีผ้าโพกหัวด้วยหรือไม่ก็ต้องใส่หมวกตลอดเวลาส่วนผู้ชายก็ห้ามขาสั้นจ้า อันนี้ทุกคนตามนี้เลยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะตอนนี้ต่อแถวยาวไปจ้า เข้ามาแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร
The first one, then we have one more.
Stand one more. There are three men looking at you this way.
Turkish, yeah.
Mikhail, you know what Russians, Mikhail.
Right.
Close it this one.
Also an important person in Islam.
Sure. Okay. Gabriel.
เป็นไงครับ ออกมาแล้วครับผม ความรู้สึกที่เขาไปเยี่ยมชม มันก็ เหมือนเสพความยิ่งใหญ่ของสองศาสนาเขาเนาะ ศาสนาคริสต์ที่เคยเป็นเจ้าของมาก่อนแล้วก็มาต่อด้วยศาสนาอิสลามนะครับผมก็เราศาสนาพุทธเข้าไปดูก็โอเค ก็ถือได้เห็นความสวยงามความยิ่งใหญ่ของเขานะ แต่ว่าถามว่าอินไหมก็คือเรายังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าก็โอเคครับ ถือว่าได้เข้าไปเยี่ยมชมสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคเก่า สถานที่ต่อไปครับผมเป็นการเยี่ยมชมหน้าพระราชวังโทคา ปิอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นพระราชวังเก่าของ ราชวงศ์หรือว่ากษัตริย์ของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปหาของกินจ้าซึ่งเป็นร้านอาหารที่คนไทยมาเนี่ยรีวิวกันเยอะมากว่าต้องมาร้านนี้นะจ๊ะเพราะว่าด้านบนเนี่ยชั้นบนสุดของเขาเนี่ยจะสามารถถ่ายรูปได้วิวสวยมากๆจ้ะทุกคนชื่อร้านว่า Seven Hill ทุกคนจะพาทุกคนดูอยู่นี่เลยจ้ะชื่อร้าน Seven Hill ทุกคนเขาบอกว่าเนี่ยข้างบนเราจะสามารถขึ้นไป ให้อาหารนกแล้วก็วิวด้านบนเนี่ยก็จะเห็น มัสยิดนะทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวาเขาบอกว่าสวยมากแล้วก็เป็นวิวทะเลด้วยอีกฝั่งหนึ่งทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าในรีวิวเนี่ยคนไทยบอกร้านอาหารเนี่ยอาหารจะแพงนิดนึงแต่ว่าคุ้มกับบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าจ้าว่าอาหารจริงๆเนี่ยอร่อยไหมแล้วก็บรรยากาศดีไหมแต่ตอนนี้ร้อนมากๆโอเคครับหน้าร้านจะเป็นแบบนี้นะจ้าทุกคนเดินเข้ามาในซอยแล้วก็เข้าไปสั่งอาหารได้เลยจ้า
อะไรอ่ะ
อย่างนี้ไม่เห็นมีนี่เราได้ชีสมาจ้ะอย่างนี้เราต้อง สรุปไม่กินก็ได้เหรอ งงเนาะ
จะถ่ายก่อนไหม
เดี๋ยวเรามาให้อาหารนกกัน ไปแล้วอ่ะ
Then
เมียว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  น่าสงสารจังเลย
Hier, das da kennt ihr noch, ne? Ja.
Thank you. Wow. Day 3ในอิสตันบูลจ้าทุกคน วันนี้นะจ๊ะเรากำลังออกจากโรงแรมไปเที่ยวโซนใหม่จ้ะก็ไม่ใหม่มากแล้วแหละเขารีวิวกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ชื่อว่าโซนบาลัดจ้าเป็นโซนที่วัยรุ่นเนี่ยเขาไปกันเพราะว่ามีคาเฟ่เยอะ แล้วเขาจะตกแต่งร้านตกแต่งถนนเนี่ยเป็นสีสีถ่ายรูปสวยจ้า เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าไปดูว่ามันจะน่ารักสดใสสู้คาเฟ่ที่ไทยได้หรือเปล่า มาแล้วครับ เรามาลงป้ายเซฮิดอิบราฮิมนะครับผม นี่แล้วก็จะเป็นทางเดินไปถ่ายรูปทางเดินไปคาเฟ่คล้ายๆว่ามันออกมานอกเมืองนิดนึงนะทุกคนออกมานอกจากอิสตันบูลนะ ก็จะมีความเป็นเหมือนหมู่บ้าน เป็นบ้านคนที่อยู่จริง ๆ มันก็จะดูตึกเนี่ยแตกต่างกันสีน่ารักดีจ้า นี่ครับจุดเช็คอินที่หนึ่งที่คนไทยมารีวิวนะจ๊ะก็ตามมาคือมาถ่ายรูปตรงเนี้ยที่เป็นตึกสีสีสวยๆแต่ว่ามันก็จะมีรถจอดแบบนี้ตลอดเวลาทุกคนรูปออกมาก็อาจจะไม่ค่อยปังเท่าไหร่แต่ว่าก็สีมันน่ารักเนี่ยบ้านเขาไล่ๆสีดี ว้าว ทุกคนเราไม่สามารถเลยดูสิคนเยอะมาก แต่ว่าเป็นจุดเช็คอินนะคะ ไปจ้า ไปกินข้าวราดแกงกันดีกว่า นี่จ้า เลือกเป็นข้าวแซลมอนมานะคะ รอดแน่ๆ ยังไงก็รอดนะจ๊ะ แล้วก็ของเราติดใจเมนูนี้จ้า ข้าวห่อใบองุ่นทุกคน นี่เราชิมกัน ว้าว วันนี้มีข้าวแบบใหม่เมื่อวานมันหมดแน่เลย
สรุปเลยจ้า อิสตันบูลเที่ยวง่าย ของกินอร่อย เดินทางสะดวก ถ้าใครมีโอกาสตามมาเที่ยวได้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย